สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขออนุญาตนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ ธรรมนัสบนทางเลือก ก็ดีใจนะ ที่นายกประเทศไทยไม่ขาดตลาดแน่ เพราะทั้งจุรินทร์ประชาธิปัตย์ทั้งนายพิธาก้าวไกล ทั้งนายอนุทินภูมิใจไทยและ ต่างประกาศเลือกตั้งครั้งหน้าพร้อมในตำแหน่งนายก ทำไมกระแสเลือกตั้งจึงอินเทรนด์หรือที่พูดกันต้นปีหน้าจะยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่จะเป็นจริง เรื่องยุบสภามันเป็นไม้ตายสุดท้ายของรัฐบาล ถ้ายังไม่สิ้นสุดทางร่วมจริงๆ คนเป็นผู้นำเขาจะไม่งัดมาใช้ ฉะนั้นใครที่พูดเรื่องยุบสภาตอนนี้เหมือนคนนั่งโม้กลางวันแสกๆแล้วบอกเมื่อกี้กูฝัน ก็คงทึกทักจากที่เลขากกต.พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ส่งหนังสือถึงแต่ละหัวหน้าพรรควันก่อน เรื่องเตรียมความพร้อมในการส่งผู้สมัครสสเพื่อการเลือกตั้งทั่วไปนั่นแหละมากกว่า ก็เลยจับแพะชนแกะกันเป็นสัญญาณว่าจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ความจริงกกต.เขาทำถูกต้องแล้วที่เตือนล่วงหน้า เพราะการเลือกตั้งทั่วไปครั้งต่อไปนี้ไม่ยกเว้นกฎเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญเหมือนครั้งแรกต้องเป๊ะๆตามพรบพรรคการเมือง ระเบียบกรรมการการเลือกตั้งและประกาศนายทะเบียนพรรคการเมือง ว่าด้วยการจัดตั้งสาขาพรรค แต่งตั้งตัวแทนพรรคประจำจังหวัด การประชุมใหญ่สาขาพรรค การประชุมใหญ่ของพรรค การสรรหาผู้สมัครโดยกระบวนการ primary vote เนี่ยแค่คร่าวๆตามนี้แต่ละพรรคจะทำได้ครบก็ต้องใช้เวลาเป็นปี กกต.เขาจึงเตือนล่วงหน้า ฉะนั้นที่คิดกันว่าจะเลือกตั้งต้นปีหน้าถ้าจริง ก็คงไม่กี่พรรคที่ส่งผู้สมัครสสได้ เชื่อตามที่นายกบอกไว้ก่อนดีกว่า จะไม่ยุบสภาเว้นแต่สสจะทำให้ยุบเอง และอย่างที่ผมเล่าให้ฟังวันก่อน ตั้งแต่ปลายธันวานี้ไปถึงพฤศจิกา หกห้า ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพงานระดับโลก คือการประชุมเอเปก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ตามโปรแกรม เดือนพฤศจิกายน หกห้า ผู้นำโลก ยี่สิบเอ็ด ชาติ ทั้งโจไบเดน ทั้งปูติน ทั้งสีจิ้นผิง สามมหาอำนาจโลกจะมารวมกันอยู่ที่ประเทศไทย ด้วยเหตุที่สมผลเช่นนี้ วิญญูชนทั้งหลายก็ช่วยกันตรองเถิด ว่าเราควรอดออมถนอมใจเพื่อประโยชน์ชาติประชาชนคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนก่อน หรือเพื่อประโยชน์ของนักเลือกตั้ง ห้าร้อย คนก่อน พูดถึงความพร้อมตัวนายกแต่ละพรรค พรรคพลังประชารัฐเอง ตัวนายกประยุทธ์ก็บอก พร้อมลงชิงเก้าอี้นายกอีกสมัย แต่แปลกใหญ่คู่แข่งคือพรรคเพื่อไทย กลับไม่มีปฏิกิริยาเชิงร่วมในเกมนี้ ลึกๆแล้วผมเวทนาพรรคเพื่อไทยยุคนี้ เป็นยุคดิสรัป แต่คนพรรคนี้เหมือนสัญลักษณ์จำลองก่อนยุคเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ห้า ทาสระบอบทักษิณ จะว่าเป็นทาสที่ปล่อยแล้วไม่ยอมไปก็ไม่เชิง หรือจะว่าเป็นทาสที่ยังไม่ปลดปล่อยก็ไม่ใช่ พูดกันตรงๆ หัวหน้าพรรคคือร่างทรง ตอนบงการต้องรอวิญญาณสัมภเวสีประทับทรง ร่างทรงเพื่อไทยจึงยืดอกพูดเหมือนพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ได้ ว่าถ้าพรรคใหญ่กูเป็นนายกเอง อย่างครั้งที่แล้ว ประชาธิปัตย์ด้วยอำนาจหัวหน้าตัวจริง ไม่ต้องอิงใครก็ฟันธงอภิสิทธิ์ชื่อเดียว ภูมิใจไทย อนาคตใหม่ พลังประชารัฐด้วยศักดิ์และสิทธิ์บนฐานศรัทธาพรรคก็ฟันเปรี้ยง ถ้าเชื่อพรรคเราศรัทธาเราก็ชื่อเดียว พรรคใหญ่มีแต่เพื่อไทยเท่านั้นมั้ง ใหญ่ในความเป็นพรรคผีหัวขาด และทาสไม่ยอมปลดปล่อย หาใครใหญ่ตัวจริงไม่ได้ เป็นหางว่าวไปเลย สามชื่อ สุดารัตน์ ชัยเกษม ชัชชาติ นี่ถ้าเขาให้เสนอได้สิบชื่อ นายสรัญวุฒิสรัญเกตที่ถูกขับออกจากพรรคก็คงติดอันดับว่าที่นายกพรรคเพื่อไทยด้วยแน่ นี่มันยุคดิสรัปแล้ว เพื่อไทยยังจะย้อนกลับไปยุคทวิภพ หวังอภินิหาร ป้าเป้าเปลือย และกาบัตรเลือกตั้งสองใบ จะโกยคะแนนกลับไปเป็นประชาธิปไตยเบ็ดเสร็จด้วยพรรคเดียวตั้งรัฐบาลอีก ชาวไทยเขาตื่นนานแล้ว แล้วเมื่อไหร่เพื่อไทยจะตื่นสักทีล่ะ ขนาดสามนิ้วล้มเจ้าในถนนยังนินทา และคิดหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ คนยากคนจน ยุคบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดียว เฟี้ยวได้ทุกที่ จะยังอินังขังขอบกับประชานิยม ระบบโกงแบ่งกัน มาร้อยชักหัวคิวถึงชาวบ้านแค่สิบนั่นนะ มาดูทางพลังประชารัฐบ้าง ภาพที่เห็นพรรคใหญ่ที่เป็นใหญ่อย่างหยวก คือมันประกอบด้วยหลายกาบหลายเชิง ถึงพลเอกประวิตรคุมเกมเป็นหัวหน้าพรรคก็จริง แต่ก็นั่นแหละ ขึ้นชื่อว่าหยวก มันมีแก่นซะที่ไหนล่ะ อาศัยว่ากาบใหญ่ยังประกบกันอยู่เท่านั้น พูดกันแฟร์ๆที่ยังรวมกันอยู่ได้ เพราะ หนึ่ง กล้วยต้นนี้หวียังดก สอง ประโยชน์ร่วมสถานะรัฐบาล สาม พลเอกประยุทธ์ประชาชนยังเอา ส่วนลุงป้อมน่ะ ถือเป็นปูชนียบุคคลของพรรค เมื่อนายกเคารพให้เกียรติ ทุกคนในพรรคก็ต้องเคารพให้เกียรติ เพราะถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่มีประยุทธ์นำ พรรคนี้ก็ไม่มีชื่อในฐานะแกนนำ พลเอกประยุทธ์จะอยู่ในฐานะนายกบัญชีรายชื่อของพรรคในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือไม่ ตัวแปรสำคัญคือเลขาพรรคพลังประชารัฐคือใคร เป็นปัญหาลุงป้อมต้องคิด ไม่ใช่เรื่องที่นายกต้องบอกให้คิด นายกปลดธรรมนัสจากรัฐมนตรีด้วยสามัญสำนึก ทั้งตัวธรรมนัสและลุงป้อมควรรู้ว่า สถานการณ์นี้ต้องทำอย่างไร ที่เป็นการไว้เกียรติและคงความศักดิ์สิทธิ์คำสั่งนายก ในความเป็นธรรมนัสน้องรัก ทั้งมีผลงานในพรรคเพียงหลงตัวเหลิงตนไปบ้าง ตามระบบระเบียบทหาร ลุงป้อมควรรักษาธรรมนัสและควรให้เกียรตินายกด้วยบริหารจัดการภายในอย่างไร ในสถานะตำแหน่งธรรมนัส ลุงป้อมต้องรู้และต้องทำ ไม่ใช่ให้อยู่ในตำแหน่งเลขาแม่บ้านใหญ่ของพรรคดังที่เป็น เพราะตำแหน่งเลขาในทางปฏิบัติต้องประสานงานกับนายกโดยตรง เมื่อลุงป้อมยังคงให้ธรรมนัสเป็นเลขา ลุงป้อมก็นักเลงคนหนึ่ง ลุงป้อมคิดแบบไหน ลองสมมุติตัวเป็นนายกก็จะเข้าใจ ตอนนี้คนในพรรคต้องลำบากใจ ทั้งที่ทำงานให้พรรคด้วยกัน แต่ภาพเป็นฝ่ายธรรมนัสหรือฝ่ายนายก เข้าทางพวกเสี้ยม ซึ่งไม่เข้าท่าเลย การเมืองเก๋าเกมในพรรคตอนนี้ต้องยกให้กลุ่มสามมิตร สุริยะ สมศักดิ์และสุชาติ ที่รู้จักบริหารคุณในใส่นอก ธรรมนัสนั้นควรต้องเข้าใจ ผิดแล้วแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดและเห็นใจลุงป้อมด้วย ขอถอนตัวออกจากตำแหน่งเลขาพรรคนั่นแหละ คือพระเอกตัวจริง แล้วคะแนนลบของคุณจะเหลือลบน้อย และเดินเกมใหม่ในความสำนึก คนไทยน่ะเห็นใจและให้โอกาสเสมอกับคนที่กลับตัวกลับใจ แต่ถ้ายังอหังการฆ่าธรรมนัสพร้อมวัดดวงกับนายกแล้วก็ไม่รอดหรอกครับ พูดด้วยหวังดี เส้นสายลายนักเลงนะใช้โดยตรงในเส้นสายลายการเมืองไม่ได้หรอกครับ คุณยังมีอนาคต แต่ถ้าวัดดวงกับนายกแบบนี้ไม่มีหรอก คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ